ก๊อกก๊อกก๊อก คุณครูพิมพ์มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะสวัสดีกันแบบไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดายังไงเด็กๆลองยกมือขึ้นมาสองข้างสิคะ แล้วก็เอามืออ้อมไป ประกบกันไว้ข้างหลัง บางคนยังงงอยู่ประกบกันข้างหลังยังไงนะเดี๋ยวดูคุณครูนะคะ เอามือขึ้นมาสองข้าง อ้อมไป ข้างหลัง ประกบกัน ได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆเอามือมาประกบกันข้างหน้าบ้าง สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูก็มีท่าโยคะสัตว์สนุกสนุกมาฝากเด็กๆเช่นเคยนะคะ แล้วท่าที่เราจะฝึกกันในวันนี้ก็คือ ปิ้ง ท่านกเพนกวิน เด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามายืนแบบนกเพนกวินก่อนนะคะ เด็กๆเขย่งปลายเท้าขึ้นค่ะ ปีกนกเพนกวินค่ะ แนบข้างลำตัว ลองเดินไปข้างหน้าดูนะคะ ถอยหลังค่ะ เดินหน้าค่ะ ถอยหลังค่ะ ยังเขย่งอยู่นะคะ เดินไปข้างๆ ข้างขวา ข้างซ้าย ขวา ซ้าย เขย่งอยู่นะคะทีนี้นกเพนกวินลองกระโดดไปข้างหน้าดูนะคะ ถอยหลังค่ะ ข้างซ้ายค่ะ ขวาค่ะ ซ้ายค่ะ แล้วก็ขวาอีกที วางปลายเท้าลงนะคะ เด็กๆทีนี้เราจะมาเป็นเพนกวินดีใจนะคะนกเพนกวินเวลาดีใจ มันจะกระโดดกางแขนและกางขาค่ะแบบนี้นะคะ ทำได้แล้ว ทำไปพร้อมกับคุณครูห้าครั้งเลยนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมโยคะแสนสนุกของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ